จิตว่างจากสมมุติ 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 เมื่อจิตว่างจากสมมุติ ก็เป็นนิพพาน เป็นวิมุตติ เป็นนิโรธ จิตว่างจากสมมุติ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาปรุงแต่งให้จิตนั้นต้องฟูฟูแฟบแฟบติดติดขัดขัดข้องข้องคาคา จิตว่างจากสมมุติ ว่างบริสุทธิ์ ว่างสงบ ว่างเย็น ว่างวิเวก ว่างสงัด จิตว่างจากสมมุติ ไม่เป็นอะไรกับอะไร ไม่ต้องอะไรกับอะไร ไม่ตั้งอะไรกับอะไร จิตว่างจากสมมุติ ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องรักษา จิตว่างจากสมมุติ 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 ไม่เป็นสัตว์บุคคล ไม่เป็นมนุษย์เทวดา ไม่เป็นพรหมเป็นมาร ไม่เป็นเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรก ไม่เป็นพระ ไม่เป็นมาร จิตว่างจากสมมุติ จิตไร้เพศไร้วัย จิตว่างจากสมมุติ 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 ไม่มีอะไรเป็นอะไร ไม่ใช่อะไร จิตว่างจากสมมุติ หยุดการแสวงหา หยุดการปรุงแต่ง หยุดการครอบครอง หยุดการรักษา หยุดการสูญเสียสูญสิ้น จิตว่างจากสมมุติ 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 เป็นจิตที่หมดภาระ หมดปัญหา หมดเรื่อง หมดความกังวล หมดทุกข์ จิตว่างจากสมมุติ จิตว่างจากสมมุติก็เป็นปรมัตถ์ เป็นนิพพาน จิตว่างจากสมมุติก็ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องจำ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องรู้สึก ไม่ต้องเอะอะลังเลสงสัย ไม่ต้องวิตกวิจารณ์ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องสนทนา ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องมายา จิตว่างจากสมมุติ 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 ไม่ต้องสุขไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องหนาวไม่ต้องร้อนไม่ต้องหิวไม่ต้องกระหาย ไม่ต้องเป็นกิเลสไม่ต้องเป็นกรรมไม่ต้องเป็นวิบาก จิตว่างจากสมมุติ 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 จิตว่างสมมุติไม่มีชื่อไม่มีนามสกุล ไม่มีวันเดือนปีไม่มีอะไร ไม่มีสมมุติสมหมาย ไม่มีที่นิมิตหมายไม่มีที่ตั้งไม่มีเครื่องหมาย จิตว่างจากสมมุติ ไม่ต้องมีอาหาร ของอวิชชา จิตว่างจากสมมุติไม่ต้องเป็นอวิชชาตัณหามานะมานะทิฏฐิอุปทาน ไม่ต้องเป็นกิเลสอุปกิเลสสังโยชน์เมถุนสังโยชน์สลัดสละละคลาย หมด เหลือแต่ความว่างจากสมมุติ จิตว่างจากสมมุติ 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 ไม่ถูกโลกครอบงำ จิตว่างจากสมมุติ จิตว่างจากสมมุติ จิตว่างจากสมมุติ